ครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวชญาภาสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดพรรคเพื่อไทย เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าแผนปฏิรูปประเทศถือกำเนิดขึ้นภายหลังที่มีการยึดอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านมา ห้า ปีค่ะของการปฏิรูปประเทศมีการรายงานผลสรุปความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เมื่อดิฉันได้อ่านรายละเอียดของรายงานฉบับนี้ค่ะดิฉันเห็นว่านี่ไม่ใช่การรายงานความคืบหน้าแต่เป็นการรายงานความไม่คืบหน้าของแผนปฏิรูปประเทศ ซึ่งจากการรายงานผลสรุปการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศค่ะถึงแม้จะพยายามอธิบายถึงผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินการปฏิรูปประเทศแต่ละด้านทั้งหมด สิบสาม ด้านโดยอ้างอิงตัวเลขสถิติความสำเร็จต่างๆแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกลับสวนทางค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างประเด็นด้านสังคมซึ่งกำหนดเป้าประสงค์มุ่งขจัดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในสังคม ในสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นค่ะท่านประธานสิ่งที่ชี้วัดได้ชัดเจนที่สุดในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัดคือดูได้จากจำนวนคนจนที่เพิ่มขึ้นในประเทศ ก่อนเกิดการยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคนจนอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านคนภายหลังเกิดรัฐบาลคสช.ค่ะจนถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันมีการลงทะเบียนบัตรคนจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านคนและล่าสุดค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนลงทะเบียนบัตรคนจนเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบ ล้านคนคิดเป็นหนึ่งในสามของประเทศของประชากรในประเทศทั้งประเทศค่ะแสดงว่ายิ่งปฏิรูปคนจนยิ่งเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ ปัจจุบันค่ะ ดิฉันจะชี้ให้เห็นชัดลงไปอีกค่ะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการจนกระจุกรวยกระจายในเรื่องของการรวยกระจุกจนกระจายค่ะเผชิญกับปัญหาหนี้สินพอกพูนไร้ทางออกปัจจุบันค่ะหนี้ครัวเรือนทะลุถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมีพี่น้องประชาชนราว หนึ่งจุดสี่ ล้านคนทั่วประเทศเป็นหนี้นอกระบบซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดค่ะเข้าไม่ถึงแม้แต่สินเชื่อในระบบด้วยซ้ำ และที่สำคัญค่ะประชากรกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยอยู่ในภาคการเกษตร แต่พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนเกษตรกรค่ะเป็นหนี้เฉลี่ยกว่า สี่แสนสามหมื่น บาทต่อครัวเรือนนอกจากนี้ค่ะยังมีข้อมูลที่ปรากฏในฐานข้อมูลธนาคารโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะพบว่าประเทศไทยค่ะเหลื่อมล้ำด้านรายได้สูงเป็นอันดับสี่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกและมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ท่านประธานคะการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ยั่งยืนและการแก้ปัญหารวยกระจุกจนกระจายต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอค่ะโดยการเริ่มจากการรดน้ำที่ราก แก้ปัญหาทุนผูกขาดทำให้เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อประชาชนมีรายได้ภาคทุกภาคธุรกิจเติบโตก็จะมีการมีกำลังในการจ่ายภาษีรัฐมีเงินมีรายได้เข้าคลังเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจเติบโตในระดับที่เหมาะสมรัฐสามารถนำเงินเหล่านั้นมาทำสวัสดิการที่ยั่งยืนให้กับประชาชนมาทำโครงการดีๆนโยบายดีๆให้กับประชาชนเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในระยะยาว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะการดำเนินนโยบายส่วนใหญ่เป็นการกู้แล้วเน้นไปที่การแจกเงินระยะสั้นไม่ได้สร้างรายได้ให้กับประชาชนในระยะยาวจึงทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นค่ะอาจจะกล่าวได้ว่าการปฏิรูปเป็นเพียงวาทกรรมยิ่งปฏิรูปยิ่งล้มเหลวแทบไม่มีความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศตามแผนที่กำหนดไว้ค่ะ ทำไมยิ่งปฏิรูปยิ่งเหลื่อมล้ำยิ่งปฏิรูปประเทศยิ่งถอยหลัง และประเด็นการปฏิรูปหลายเรื่องค่ะไม่ใช่สิ่งใหม่และเป็นสิ่งที่หน่วยงานราชการทำอยู่แล้วจึงเกิดความทับซ้อนและไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้อย่างแท้จริง ดิฉันรู้สึกเห็นใจหน่วยงานที่มาคอยตอบคำถามเพราะว่าท่านไม่ได้ปฏิรูปค่ะแต่ต้องมาตอบคำถามเรื่องการปฏิรูป ท่านประธานที่เคารพคะแผนปฏิรูปประเทศที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากผลพวงของรัฐประหารฝังรากลึกในสังคมไทยเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงในการปฏิรูปประเทศ ดังนั้นค่ะจำเป็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และสถาปนาให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจึงจะสามารถนำประเทศ ในการที่จะปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ได้ การปฏิรูปประเทศที่จัดทำขึ้นค่ะยากที่จะประสบผลสำเร็จเพราะผู้นำในการปฏิรูปไม่ได้ศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตยไม่ยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการปฏิรูปประเทศที่เกิดขึ้นจึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิงค่ะขอบพระคุณค่ะ